ในช่วงนี้ค่ะในพื้นที่หลายภูมิภาคของทวีปเอเชียนะคะทั้งเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกหลายประเทศเลยเมียนมานะคะอินเดียจีนแล้วก็ญี่ปุ่นต้องเผชิญกับสภาพภูมิอากาศที่ไม่ดีทั้งดินถล่มพายุเข้าทอร์นาโดเข้าอย่างที่แรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะคือที่ประเทศเมียนมาได้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มค่ะและปรากฏว่าณตอนนี้มีผู้สูญหาย36คนทางการก็คาดว่าทั้งหมดอาจจะเสียชีวิตนะคะเพราะว่าดินเนี่ยไปถล่มที่บริเวณเหมืองหยกในพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศเมียนมาที่เมืองผากั้นรัฐคะฉิ่นนั่นเองนะคะ เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กำลังทำการค้นหาซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกว่า100นายเลยนะคะในการค้นหาผู้ที่สูญหายจากเหตุการณ์ดินถล่มเนี่ยแหละค่ะแล้วดินถล่มลงไปในทะเลสาบที่อยู่บริเวณเหมืองหยกที่เมืองผากั้นรัฐคะฉิ่นของประเทศเมียนมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะคะฝนตกหนักทำให้กองดินมหึมาสูงกว่า150 เมตรที่ถูกทิ้งไว้จากการขุดโดยบริษัททำเหมืองพังทลายลงมาค่ะ
ครับ
แล้วน้ำเนี่ยก็หลากลงมาตามหน้าผาทำให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแถวนั้นสูญหายไปเลยนะคะคนรอดชีวิตบอกว่ากำแพงดินโคลนหินและกระแสน้ำถาโถมใส่พวกเขาตอนที่กำลังขุดหาหยกเลยทีเดียวก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเคยมีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อยนะคะ162 คนจากดินถล่มที่เมืองผากั้นในเดือนกรกฎาคมเมื่อ3ปีที่แล้วคือปี 2020 แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกกว่า 110 คนในเหตุการณ์ดินถล่มในปี 2015 นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเหมือนกันนะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าฝนตกหนักแล้วน้ำหลากลงมาดินก็จะถล่มลงมาลักษณะแบบนี้นะคะ
ครับคือเหมืองหยกก็เป็นแหล่งสร้างรายได้จำนวนมหาศาลให้กับประเทศเมียนมาแต่ในเรื่องของอุตสาหกรรมการทำเหมืองหยกก็ยังคงไม่ได้มาตรฐานแล้วก็มีเหมืองหยกที่ดำเนินการโดยผิดกฎหมายเนี่ยหลายที่เหมือนกันนะครับที่เมียนมาก็เลยทำให้เวลาเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติส่งผลให้มีคนเสียชีวิตจำนวนมากแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปต่อกันที่ประเทศอินเดียครับก็เจอกับเหตุการณ์ดินถล่มเพราะว่าฝนตกหนักเหมือนกันไปดูกันที่ฝนตกหนักในรัฐหิมาจัลประเทศในเขตเทือกเขาหิมาลัยทางภาคเหนือของอินเดียมีเหตุน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มหลายแห่งซึ่งก็มีรายงานผู้เสียชีวิต50
ค่ะ
รายภายในเวลาแค่
โอ้โฮ
24 ชั่วโมงเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดดินถล่มนะครับก็มาจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินถล่มในหลายจุดทั่วรัฐระหว่างวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ซึ่งทางการก็คาดว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีก ขณะที่การค้นหาและการกู้ภัยก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับซึ่งทางรัฐก็มีการประกาศให้ยกเลิกกิจกรรมทางวัฒนธรรมในการฉลองวันประกาศเอกราชซึ่งก็ตรงกับวันนี้ ก่อนหน้านี้มุขมนตรีของรัฐหิมาจัลประเทศได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอขณะเกิดน้ำท่วมฉับพลันในหมู่บ้านซัมบาวในเขตมันดิที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต 7 รายโดยกระแสน้ำและดินโคลนหลากลงมาจากภูเขาอย่างรุนแรงและก็รวดเร็วนะครับจนทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นหนีออกมาไม่ทันสื่อรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 7 รายในเขตโซลานแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีก 9 รายในเหตุการณ์ดินถล่มทับวิหารพระศิวะในเมืองซิมลาซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่คาดว่ายังมีผู้ติดอยู่ในดินนะครับอีก
ค่ะ อืม
20-25 คน
ค่ะ
รวมทั้งมีผู้เสียชีวิตอีก 5 รายในดินถล่มอีกแห่งในเมืองซิมลาด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินถล่มในจุดอื่นๆของรัฐที่รายงานเข้ามาเรื่อยๆมุขมนตรีได้เรียกร้องให้ประชาชนอยู่แต่ในเคหสถานในช่วงนี้นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้บริเวณแม่น้ำแล้วก็พื้นที่ที่มีความเสี่ยงว่าจะเกิดเหตุดินถล่มเช่นใกล้ๆกับหน้าผาหรือว่าใกล้ๆกับภูเขา
ค่ะ อืมโอ้โฮ
รวมทั้งขอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยครับเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ดินถล่มลงมาเลย
โอ้โฮนี่คือบ้านเนี่ยถล่มลงมาทั้งหลังนะคุณผู้ชมน่ากลัวมาก
ครับซึ่งบริเวณริมหน้าผาแบบนี้ที่อินเดียก็มีการปลูกบ้านอ่ย่างแออัด
ใช ใช่ค่ะ
นะครับก็อาจจะมีการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยนะครับก็มีการขอให้นักท่องเที่ยวช่วงนี้งดการเดินทางไปยังรัฐหิมาจัลประเทศ แล้วก็มีการปิดถนนไม่ให้มีการเดินทางสัญจรเข้ารัฐหิมาจัลประเทศแล้วก็โรงเรียนกับมหาวิทยาลัยทุกแห่งมีการงดการเรียนการสอนในช่วงนี้ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็เกิดเหตุฝนตกหนักทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า100 รายในหลายรัฐทางภาคเหนือของอินเดียโดยรัฐหิมาจัลประเทศก็เป็นรัฐที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุด
ค่ะในช่วงนี้นะคะแถบบ้านเราแล้วก็ในภูมิภาคใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็นหน้าฝนนะคะซึ่งต้องยอมรับค่ะปีนี้ฝนตกหนักมากๆในหลายพื้นที่นะคะ